Hello everyone, welcome back. ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องเก่ากัน เรื่องเดิมกันก็คือ comparison of adjectives นะคะ เป็นการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ในด้านของความเท่ากัน เหมือนกันก็คือ as dot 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 as นะคะ วันนี้เราไปเรียนขั้นกว่ากันนะคะนักเรียน Comparative adjectives ก็คือการใช้คำคุณศัพท์ในการเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ ดูโครงสร้างการแต่งประโยคนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบ เรามาดูแบบที่ 1 กันนะคะ แบบที่1นะโครงสร้างจะเป็น S ตัวนี้ย่อมาจาก subject นะคะ ตามด้วย verb to be แล้วก็ตามด้วย adjective คำ adjective ถ้าอยู่ในขั้นกว่าเนี่ย เราจะเติม er ท้ายคำ adjective แล้วก็ตามด้วย than นะคะ มีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันในการเปรียบเทียบขั้นกว่านะ รูปแบบที่ 1 ก็คือ รูปแบบแรก จะมีการเติม er นะคะ เติม er ท้ายคำคุณศัพท์ที่เป็นคำพยางค์เดียว นะคะคำพยางค์เดียว แล้วค่อยตามด้วย than นะคะ than เพื่อเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งดัดดัดกว่าอีกสิ่งหนึ่งนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับเราจะยกคำ adjective คำไหนมา เราไปดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน ตัวอย่างนะคะ The car is smaller than the bus. The car is smaller than the bus เห็นไหมคะ ตามโครงสร้าง subject ก็คือ the car verb to be ก็คือ is เพราะว่าเป็นรถคันเดียวนะคะคำ adjective ในที่นี้คือ small small หมายถึงเล็ก นะคะ หมายถึงเล็ก ตามโครงสร้างก็คือเราจะเติม er หลังคำ adjective ก็คือตรงนี้ตามด้วย than แล้วก็ สิ่งของที่เรานำมาเปรียบเทียบกัน ในที่นี้เราเปรียบเทียบระหว่าง the car กับ the bus นะคะ ถ้าเป็นขั้นกว่าก็เป็น the car is smaller than the bus รถยนต์นะคะ คันเล็กกว่ารถบัสนะคะ เรามาดูคำ adjectives ที่อยู่ในรูปของ comparative นะคะ คือถ้าเป็นคำพยางค์เดียวเนี่ย ให้นักเรียนเติม er ท้ายคำลงไปเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า old old ก็คือแก่ ถ้าเป็น comparative ก็ไปเป็น older เติม er ไปได้เลย hard hard ก็คือหนักนะคะ หนักก็จะเป็น harder tall T A L L tall ก็จะเป็น taller short short ก็คือสั้นหรือเตี้ยนะคะ ก็จะไปเป็น shorter shorter นะคะ thin thin ก็คือ thinner thinner คือผอมนะคะ new new newer newer ก็คือใหม่ก็จะไปเป็นใหม่กว่า ผอมก็จะมาเป็นผอมกว่า short สั้น ก็จะมาเป็น shorter ก็คือสั้นกว่านั่นเองนะคะ กฎข้อที่ 2 กฎข้อที่ 2 ก็คือคำคุณศัพท์พยางค์เดียว เหมือนกับกฎข้อที่ 1 แต่ว่ามีสระตัวเดียวนะคะ แล้วก็เป็นสระเสียงสั้นด้วย แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะตัวเดียว มียกเว้นอยู่ 2 ตัว 2 คำนะคะ ถ้าเป็นพยางค์เดียวสระตัวเดียว พยัญชนะตัวเดียว ให้เติมพยัญชนะตัวสุดท้ายอีก 1 ตัวนะคะ แล้วค่อยเติม er ในขั้นกว่า คำศัพท์ที่พูดถึง adjective ที่พูดถึงก็คือคำว่า big big ใหญ่ ถ้าเป็นใหญ่กว่าก็จะเป็น bigger เห็นไหมคะ เติมตัว g เข้าไปอีก 1 ตัวแล้วค่อยเติม er นะคะ fat อ้วน ถ้าเป็นอ้วนกว่าก็จะเป็น fatter fatter นะคะ เติม t เข้าไปอีก 1 ตัว เห็นไหมคะมีกฎอยู่ 2 ข้อนะ Example หลังจากเรียนโครงสร้างของการแต่งประโยคแล้วก็กฎของการเติม er ไปแล้วนะคะ มาดู example ตัวอย่างแรกนะคะ The giraffe is taller than the dog. The giraffe is taller than the dog นะคะ The giraffe เป็น subject verb to be ก็คือ is adjective ก็คือ tall เติม er เข้าไป แล้วก็ตามด้วย than ตามกฎนะคะ ตามกฎของโครงสร้าง The giraffe is taller than the dog. ยีราฟสูงกว่าสุนัขนะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ This house is bigger than that one. This house is bigger than that one. บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะคำว่า big สระอิใช่ไหมคะ เป็นสระเสียงสั้น แล้วมีสระตัวเดียว พยัญชนะตัวเดียว ในกฎก็คือเติมตัวสะกดนะคะ เติมตัวสะกดก็คือตัว G เข้าไปอีกหนึ่งตัว แล้วนักเรียนก็ค่อยเติม er แล้วตามด้วย than ก็จะเป็น This house is bigger than that one. บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ โครงสร้างการแต่งประโยคแบบที่ 2 นะคะ แบบที่ 2 ก็คือ subject บวก verb to be บวก more แล้วก็ค่อยตาม adjective แล้วก็ตามด้วย than นะคะกฎข้อที่ 1 จะเติม er ลงไป แต่กฎข้อที่ 2 จะเป็น more นะคะ แล้วก็ตามด้วย than ไปดูนะคะทำไมถึงใช้ more ก็เพราะว่าคำคุณศัพท์จะเป็นคำสองพยางค์ขึ้นไปนะคะ เราจะใช้ more นำหน้านะ แล้วก็ตามด้วย than นะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ Egg egg คืออะไรคะ Egg คือไข่ Egg is more useful than candy. Egg is more useful than candy. ไข่มีประโยชน์มากกว่าลูกอมเห็นไหมคะ Useful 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 คำสองพยางค์กฎก็คือเติม more ไว้ข้างหน้า ตามด้วย than เห็นไหม เราจะไม่เติม er ตรงคำ adjective นะคะนักเรียน ถ้ามี more นำหน้านะคะ ไข่มีประโยชน์มากกว่าลูกอมดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะคำ adjective ในที่นี้ก็คือคำว่า beautiful เป็นคำสามพยางค์ใช่ไหมคะ การะเกด is more beautiful than จันวาด การะเกด is more beautiful than จันวาด การะเกดได้ยินชื่อไหมอ่ะการะเกดจำได้ไหมคะ การะเกดอยู่ในหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสใช่ไหมการะเกดสวยกว่า สวยมากกว่าจันวาดใช่ไหมคะ เพราะว่าการะเกดเป็นนางเอกใช่ไหมการะเกด is more beautiful than จันวาดนะคะ เป็นคำ adjective สามพยางค์ก็เลยนำหน้าด้วย more ตามด้วย than นะคะ โอเคค่ะ